ถ้าตอนจะไม่ร้อนไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ได้ดูว่าตัวโคนมันมีปลั๊กหนีบเปล่ามันมีอะไรหนีบเปล่าวะ
ดู อะไรกิน มันน่าจะมีอะไรหลุดลูกยางมันหลุดหรือเปล่า
จับก่อนนะ เฮ้ยยางเก่าไม่ได้
ดูก่อน
แต่โคนเนี่ยโคนปลั๊กเนี่ยเนี่ยไอ้โคนปลั๊กเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีตัวรัดหรือเปล่าเราไม่รู้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยตรงโคนมันเนี่ยนะ
อืม
ถูกไหม
อืม
น่าจะมีนะ ใช่ได้จะมีดิ เห็นไหม มันหนีบไปอยู่มันเวลาร้อนชุบมันอ้าออกเห็นไหมล่ะใช่ไหมน่ะมีมีรอยมีมีไหมน่ะ
อืม
ใช่ไหม โคนมันเนี่ยที่ตูดมันเนี่ยเนี่ยทางล่างเนี่ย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 ตรงเนี้ย มีเนาะใช่ไหม เนี่ย ที่รัดมันเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันหนีบไปมันหนีบไปงี้ไง
น่าจะมี
บีบไปให้มันอ้านะแสดงว่าร้อนชุบมันอ้าถูกแล้ว ต้องหาอะไรรัดเดี๋ยว ปึ๊บ หนึ่งจุดแก้ไขพวกนี้ ตัวนี้แก้อย่าทำตรงนั้นก่อน
มันไหลออกเยอะเลยนะ
เออ
ไหลออกไปจนเต็มเลย
เออกับเรานั่นนั่นแล้วมันอ้าไง
อืม
รู้เลยมันร้อนชุบมันอ้าเลยไง ระบบน้ำมันมันเร็วกว่าเดียวเก่าแล้วอะ มันดูดขึ้นเร็วกว่าเก่าแล้วไง
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
มันก็เหลือกลับเยอะไง
อืม
ถูกไหม
ใช่
ต้องถอดออกพิจารณาเนี่ย
มันออกหมดแล้ว
มัน
ออกทุกตัวเลยไหม
อืมออกทุกตัวเลย
อืมออกทุกตัวเลย
น้ำมันมัน ไม่มันมันพอพอมัน
อืม
น้ำมัน ผุดูดขึ้นคล่องมันก็เหลือกลับเยอะไง น้ำมันไหลกลับแล้วเราก็ไม่ลืมจะลืมเป่าว่าน้ำมันกลับมันเป่ามันคล่องว่าไม่ลืมเป่าดู จะมันมีอะไรมันก็กลับไปปกติมันนะนะใช่ปะล่ะ
ใช่ก็ต้อง
เดี๋ยวก็เช็คเอาตัวนี้ เบอร์มันคล่องไม่คล่องน้ำมันกลับนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปตันตรงไหนอีกนะ <laughs> แล้วมันก็อั้นนะนะมันก็ระเบิดขึ้นมีสองอย่างก็เลยก็ก็ลืมเช็ค
อืม
เดี๋ยวถอดตรงนี้ในกระเป๋าดูก็รู้นี่เดี๋ยว ติดใหม่ๆไม่ร้อนไม่นั่นทำไมร้อนมันพลาสติกเนี่ยตัวนี้เป็นพลาสติกไงเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะ
อืม
มันก็จะบานออกประมาณนี้แหละ อย่างอื่นไม่รั่วที่อื่นไม่รั่วไม่มีรั่วแล้ว นี่เป็นห่วงรั่วรั่วข้างๆนี่ไงเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยใช่ไหมน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมางั้นอ่ะ
อืม
อันนี้แก้ได้ยังไม่ใช่ปัญหา
ตรงนี้ไม่รั่วแล้วตรงลูกยางเนี่ยไม่ได้รั่วนะ
ไม่รู้ว่า
แต่มันรั่วตรงไอ้
น้ำมัน
เนี่ยท่อน้ำมันเนี่ย
อืมน้ำมันปลั๊กน้ำมันเนี่ยโอเคไม่ใช่ปัญหา
ปลั๊กส่งน้ำมันเนี่ย
ดันวาล์วเวอร์ไม่รู้ไอ้ตรงนี้ฝาวาล์วไม่รู้แล้วนะโอเค ตรงหัวฉีดก็ไม่รู้อ่ะนะนี่แหละเดียวทีเดียวนี่แหละ
เนี่ยโอ้โหโน่นดูมันไหลลงข้างล่างนู่นเห็นไหม
มันร้อนไงพอตอนไม่ร้อนไม่ออกแล้วนะเพิ่งเห็นเพิ่งจะออกนะเนี่ย
ก็ไหลลงข้างล่างก็ต้องล้างออกอยู่ดี
ฮะเพิ่งจะออกนะ ก็พวกนี้เดี๋ยวได้ละนิดหน่อย
ถ้า ถ้ามัน แก้หายแล้วถ้ามันไม่รั่วแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดดีๆแล้วเนี่ยมัน
เออต้องล้างต้องเครื่องอัดฉีดยิงเลย
โอ้ไปหาเครื่องอัดฉีดที่ไหนเนาะ
อืม
เอง แต่นนก็ไม่มีด้วย
ก็ตัวนั่นนะต้อง